อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ได้แนะนำให้สโมสรพิจารณาในการคว้าตัวดิเอโก้ ซิมิเนสกองหน้าดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดมาร่วมทีม ทำแทนไม่ได้นะอดีตแข้งยันแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าคาดหวังอาร์เน่ สล็อตมากนะ ไบรอัน กราเฟนเบิร์กสร้างความประหลาดใจเมื่อติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปลุยศึกยูโร 2024 แม้ผลงานกับลิเวอร์พูลจะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นัก กักโปเผยเคยเดิมพันกับอนาคตกับพระเจ้าด้วยฟอร์มการเล่นในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางอาร์เน่ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ได้แนะนำให้สโมสรพิจารณาในการคว้าตัวทีโก้ คิมิเนสกองหน้าดาวรุ่งจากเฟเยนูร์ดมาร่วมทีมโดยเชื่อมั่นได้เลยนะว่าศักยภาพของนักเตะรายนี้ว่าสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นในพรีเมียร์ลีกได้ซึ่งสล็อตซึ่งเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งแทนที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้รับแจ้งต่อทางผู้บริหารลิเวอร์พูลถึงความสามารถของคิมิเนสโดยเขาระบุเลยนะว่ากองหน้าไว้สับรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพที่สูงและก็พร้อมสำหรับความท้าทายในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยคิมิเนสคนนี้สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมกับเฟเยนูร์ดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของครูซอาซูเมื่อช่วง 2 ปีก่อนโดยทำได้มากถึง 49 ประตูนอกจากนี้เขายังได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล เอซีมิลาน และก็แอตเลติโกมาดริดโดยลิเวอร์พูลเองก็กำลังมองหาตัวเลือกตำแหน่งกองหน้าหลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซทำผลงานได้อย่างไม่สม่ำเสมอและก็อาจตัดสินใจเซ็นสัญญากับคิมิเนสหากสามารถตกลงค่าตัวกับเฟเยนูร์ดได้อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญกับการแข่งขันกับสโมสรอื่นๆที่ให้ความสนใจในตัวของคิมิเนสโดยเฉพาะท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งแสดงความสนใจอย่างจริงจังในครั้งนี้ซึ่งงานนี้คิมิเนสเองก็ยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านของเฟเยนูร์ดจนถึงปี 2027 และคาดการณ์กันว่าสโมสรจะสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลจากการขายเขาในการตลาดซื้อขายในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยกันนี้บอกได้เลยว่าทำแทนไม่ได้อดีตแข้งยันแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าได้คาดหวังอาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้เมื่อทางด้านของอีกอร์ วิสคานอดีตกองกลางลิเวอร์พูลเปิดปากชี้ไม่มีใครแทนที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้หรอกนะพร้อมแนะนำสาวกหงส์แดงอย่าด่วนคาดหวังในตัวของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่โดยสล็อตโค้ชดัชเนี่ยเริ่มต้นทำงานกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว แม้ว่าสโมสรจะยังไม่ด่วนตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดตัวเขาหลังดึงกุนซือสกินเฮดมาจากด้านของทีมเฟเยนูร์ดให้เป็นตัวแทนของอดีตกุนซือชาวเยอรมันที่ขออำลาทีมไป แม้ว่าทางด้านของบอร์ดในของทีมแอนฟิลด์จะมั่นใจในฝีไม้ลายมือของสล็อตบอกว่ามีแนวทางในการคุมทีมที่สล็อตคล้องกับทางครอปแต่บิสคาร์ดเนี่ยมองว่าเราเองนั้นไม่มีใครสามารถแทนที่ครอปได้จึงไม่เดือดร้อนให้กองเชียร์เดอะคอปอย่าทึ่งด่วนความคาดหวังในตัวของกุนซือคนนี้ไม่มีใครสามารถแทนที่เจเก้นครอปได้หรอกนะมันเป็นไปไม่ได้ที่แทนที่โค้ชเก่าอย่างเขาอดีตกองกลางทีมชาติโครเอเชียก็ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาผมไม่คิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลสมควรคาดหวังเขามันไม่ค่อยยุติธรรมมากมายนักหากจะมีใครคาดหวังจากสล็อตอย่างไรก็ตามดิสคาร์ดยังมั่นใจว่าอดีตต้นสังกัดเป็นทีมที่ดีและจะยังลุ้นคว้าความสำเร็จในช่วงซีซั่นหน้าได้เช่นเดิมมันเป็นยุคใหม่มันเป็นการเริ่มต้นกับโค้ชคนใหม่ซึ่งต้องการการสนับสนุนเขาจำเป็นจะต้องได้รับสิ่งเหล่านี้จากแฟนบอลเช่นเดียวกับทางด้านโค้ชทุกคนและนักเตะทุกคนซึ่งเล่นกับด้านของลิเวอร์พูลพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ดีพวกเขาเป็นทีมที่เป็นพลังหนุ่มพวกเขามีความสามารถและแน่นอนผมคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะท้าทายโทรฟี่ในครั้งนี้ได้ โดยการรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเปิดศึกกับแมนยูแย่งตัวมูรินโญ่กองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยลิเวอร์พูลเองกำลังเตรียมที่จะฤดูกาลใหม่ 2024 หลังจากที่จบอันดับที่ 3 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แล้วนะฮะภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ซึ่งอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลจะต้องพยายามพัฒนาทีมต่อไปเพื่อที่จะท้าทายอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะเป็นงานที่ยากลำบากในฤดูกาลแรกของตนก็ตามทีซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังหลังจากที่เสียโชเอลมาติฟและก็ขาดตัวเลือกที่มีคุณภาพในครั้งนี้โดยทางด้านของไบรอัน คาเฟนเบิร์กกองกลางในวัย 22 ปีมีผลงานขึ้นๆลงๆในฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลแต่ก็มีชื่อติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแข่งขันยูโร 2024 ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับทางด้านของหลายฝ่าย ในครั้งนี้เช่นเดียวกันซึ่งไมค์เวอร์ไฟนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟมองว่าที่โรนัลด์ คูมันเลือกกราเฟนเบิร์กเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและเคนเนตเทเลอร์จากทางด้านอาแจ็คนะฮะสมควรติดทีมมากกว่าในครั้งนี้โดยลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะสู้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์เพื่อจะคว้าตัวโมริโลกองหลังวัย 21 ปีของนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งก็มีค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์ซึ่งโมริโลถือเป็นกองทุนการลงทุนที่ชาญฉลาดสำหรับลิเวอร์พูลเนื่องจากเขายังอายุน้อยและก็มีศักยภาพสูงในการพัฒนาฝีเท้าในครั้งนี้ อะไรยังไงโคดี้กักโปปีกลิเวอร์พูลเผยนะว่าตนเองนั้นเคยอยู่กับทางด้านของ PSV Eindhoven ต่อไปหลังจากที่เดิมพันพระกับพระเจ้าด้วยฟอร์มการเล่นของตนเองในเกมกับวอลฟเรนดัมเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2022 ช่วงนั้นกักโปเนี่ยตกเป็นที่สนใจของทั้งเซาท์แฮมป์ตันและก็ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดในขณะที่ PSV เองก็ยังไม่อยากจะขายเขา ซึ่งดาวเตะชาวดัชเองก็ไม่รู้นะว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเองดี สุดท้ายแล้วกักโปก็เลือกที่จะเดิมพันว่าเขาถ้าทำเขาได้1ลูกนัดเจอกับโวเลนแดมเขาจะไปเล่นที่กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันและจะย้ายไปซบลีดส์ถ้ายิงได้2ประตูและจะอยู่กับ PSV ต่อไปหากทำแฮตทริกได้ซึ่งสุดท้ายเกมนั้นกักโปก็ทำได้3ประตูจนช่วยให้ PSV ถล่มไปถึง7-1 โดยตอนแรกลูกที่3เป็นของเขานั้นมันไม่ชัดเจนว่ากรรมการจะให้เครดิตเป็นผลงานของเขาหรือตัดสินให้เป็นการทำเข้าประตูตัวเองไปเพราะมันเป็นลูกฉลับไปแต่สุดท้ายกรรมการก็ยกประโยชน์นี้ให้กับกักโปโดยกักโปซึ่งย้ายจากด้านของ PSV มาอยู่กับด้านของลิเวอร์พูลช่วงเดือนมกราคมปี 2023 กล่าวในรายการสารคดีหนึ่งบอกว่ามันเป็นธรรมดาที่บางครั้งคุณจำเป็นต้องทำการตัดสินใจเรื่องที่ยากมากๆแล้วจากนั้นก็ไปสวดภาวนาเพื่อที่จะได้คุยกับพระผู้เป็นเจ้าและขอการชี้นำจากพระองค์ซึ่งผมก็เคยทำแบบนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าผมเพี้ยนก็ได้มีครั้งหนึ่งที่ผมเคยมีโอกาสจะย้ายไปอยู่กับด้านของเซาท์แฮมป์ตันจากนั้นรีดก็เข้ามาร่วมวงในการล่าตัวผมส่วน PSV ก็อยากจะให้ผมอยู่กับทีมต่อดังนั้นผมเลยเสนอทางเลือก3ทางกับพระผู้เป็นเจ้านั่นคือถ้าผมยิงได้1ลูกผมจะย้ายไปที่เซาท์แฮมป์ตันถ้ายิงได้2ลูกผมจะย้ายไปเล่นกับทางด้านของบรีดและถ้าทำได้3ลูกผมก็จะอยู่กับ PSV ต่อไปตอนนั้นผมนั่งข้างๆกับทางด้านของเจแดนเทนเซ่ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนซี้ของผมที่มานั่งสำรองเขาบอกกับผมว่าเฮ้ยมันขึ้นอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าแล้วนะที่ตัดสินว่าหนึ่งในประตูของนายถูกมองว่าเป็นการทำเข้าประตูเองหรือไม่และท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ให้เครดิตนั้นว่ามันเป็นการทำประตูของผมจนกลายเป็นว่าเป็นเกมนั้นผมยิงได้3ลูกมันคงจะไม่มีสัญญาณไหนที่ชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้วในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลมีแผนรั้งตัวผู้รักษาประตูอย่างอาเดรียนให้อยู่กับทางสโมสรต่อไปอีก1ปีเพื่อจะเป็นกำลังเสริมในการพัฒนานักเตะนะโดยลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าได้ทำการยื่นสัญญาใหม่ในระยะเวลา1ปีเพื่อจะรั้งอาเดรียนผู้รักษาประตูมือ3ให้อยู่กับสโมสรต่อไปทางนี้เพื่อจะให้ช่วยพัฒนานักเตะภายในทีมในครั้งนี้อย่างไรก็ตามในเวลานี้ทางด้านสัญญาของอาเดรียนนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนักเตะที่ทางด้านของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลจะปล่อยออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็เป็นเพราะทีมทางสโมสรต้องการจะรั้งอาเดรียนเอาไว้และก็ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลา1ปีให้เขาพิจารณาเพื่อจะอยู่กับทีมต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางด้านของอาเดรียนเองนั้นได้เคยออกมาบอกแล้วนะว่าเขาเองนั้นอาจจะย้ายกลับสู่สเปนบ้านเกิดของเขาหากได้รับข้อเสนอจากสโมสรในลาลิก้าแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามยังไม่มีทีมไหนที่เสนอเข้ามาอย่างเป็นรูปธรรมเลยนั่นทำให้เขาเนี่ยอาจจะลงเล่นหรือว่าลงเอยด้วยการอยู่กับทางด้านของลิเวอร์พูลต่อไปและก็เป็นส่วนหนึ่งในยุคที่ใหม่ที่มีอาร์เน่ สล็อตในการคุมทีมในครั้งนี้ก็เป็นได้ทั้งนี้การลงสนามสุดท้ายของอาเดรียนที่เล่นกับทางด้านของทัพหงแดงนั่นคือเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2022 ซึ่งยังเป็นการลงเล่นนัดที่ 2 ของเขาจาก 3 ฤดูกาลหลังสุดทางนี้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างทางด้านของเจคอบ พอยเทอร์และก็ริชทูแมนต่างได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่เช่นกันที่สัญญาของพวกเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ